สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้กลับมาอีกแล้วกับการเราจะมารีวิวบ้านสองชั้นเมื่อวาน อี พี วันที่ อี พี ที่ อี พี หนึ่งอ่ะเราได้สร้างบ้านบ้าน บ้านแล้วก็คุก ทีนี้เราจะมาลองสร้างบ้านสองชั้นดูว่าทุกคนจะต่างกันชอบไหม มา ลองเลย โอ้ย นี่ มาดู ในบ้านสองชั้นอันนี้ก็คืออุปกรณ์ทอของพวกเรา แล้วก็ อืมเออ ได้ดีจริงๆอ่ะ โหอันนี้คือของอุปกรณ์ของพวกเรา อันนี้เปปเปอร์เพิ่งใช้มา เมื่อวานนี้เองอ่ะ ก็ยัง แต่เปปเปอร์ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรมามั่งไหม เพราะเปปเปอร์ก็ยังไม่เข้าใจล่ะ ก็คือแบบพี่ก็ไม่ได้ทำอะไรมามากหรอกแต่พี่ก็อยากชอบให้เพื่อนพี่มันเล่นมั่งอ่ะ
เล่นอยู่ใครนะใครอยู่นั่นใครอ๋อนั่นเปอร์เหรอ
แล้วก็พี่ก็หาบล็อกเพิ่มเติมที่จะมา อ๋อพี่คิดออกแล้ว พี่รู้ว่ามันต้องออกมาจากนี่ ให้ดูอันนี้พี่เพิ่งสั่งมาเอง อย่างเยอะ
ใคร
ดีเห็นป้าเห็นป้าเห็น
คลิปอะเหรอ
เห็นแล้วไงเห็นนี่นายคือบันไดของพวกเรา บันไดของพวกเราก็อยู่ตรงนี้แต่เราจะเกะไอ้นี่ออกมาก่อน
อ๋อถ่ายคลิปเป็นกันแหละ
นี่ แล้วก็สร้างขึ้นมา
แล้วเดี๋ยวไปเปิดดูไง
คือเราจะกลับขึ้นไปอีกอะ เราจะไปตรงไหนก็ไม่ได้นะแต่เราจะทำอย่างนี้เลยจ้ะ คือ เปปเปอร์ก็อยากรู้ว่าเป็นประตูมันจะออกทางไหนดีนะ ยังไม่รู้เลยดูมันกั้นตลอดอ๋อพี่ เปปเปอร์คิดออกแล้วเปปเปอร์จะทำอย่างนี้ได้แหละ เปปเปอร์ทำได้อย่างนี้ เปปเปอร์จะเอาสองสามบล็อกเนี้ยมาต่อกันใช่ไหม ก็คือ พี่เปปพี่ก็ไม่อยากรู้ว่ามันทำได้ไหมแต่เปปเปอร์จำได้ว่ามันต้องทำได้เจ๋งแน่นอนแต่พี่คิดว่านะ อยู่ข้างนอกก็น่าจะ อากาศสบายดีนะเดี๋ยวเราจะทำได้แหละมา เออเราจะสร้างประตู ไว้ตรงนี้เลยกะกว่า สร้างประตูไว้ตรงนี้ สร้างตรงนี้ขึ้นมา คือถ้าเกิดมันเกินขึ้นไปเราก็เกะออกมาได้นี่ เนาะ เกะขึ้นมา ไม่ต้องใช้กับ น่าจะสี่บล็อกสี่บล็อกที่การนี้สองบล็อกอยู่ก็ต่อขึ้นมาเป็นสามบล็อกขึ้นมา สามสี่ นี่ได้บันไดนะนี่ นี่เดี๋ยวให้ดูโอ้โหบันไดหล่น แต่ไม่เป็นไรสร้างกันดีกว่า คือตรงนี้จะเป็นประตูประตูจะออกยังไง หาก่อนบันไดออกยังไงประตูจะออกยังไงเดี๋ยวขอเก็บขึ้นมาก่อนนะ อืมต้องเลือกจาก โอเค ปิดปิดตรงนี้เลยปิดหลังคาเลย ชั้นสองขึ้นได้สองชั้นเลย ไม่ต้องทำเสาแล้วมั้งเนี่ย มีตั้งสองสามบล็อกเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม เออ ก็บันไดออกก่อน นี่ทำเป็นหนึ่งพันชั้นก็ได้ พี่จะทำอย่างนี้แหละ นี่พี่ต่อต่อไว้อย่างนี้ก่อน เอ้ยเฮ้ยตรงนี้มันเอียงนะ นี่บล็อกสลาม บล็อกสลามบล็อกสลามหน้าเล็กไปเด้อ เอิมพี่จะสร้างเป็นประตูไว้ตรงนี้ อืม ทุกคนเห็นยังเห็นแล้วใช่ไหมได้ นี่เดี๋ยวพี่สร้างให้ นี่ คือ พี่ไม่อยากเชื่อว่าพี่ทำได้อยู่แล้วแต่ อีกอย่างที่พี่ทำได้ก็คือพี่ชอบสร้างของเล่นแหละเพราะพี่ตอนเด็กพี่อยากได้ของเล่นแต่พอโตมา ของเล่นเต็มบ้านมือทีหน้าก็เหมือนกันแต่พี่จะเอานี่ออกนี่เอาสองสามบล็อกออกก่อน แล้วก็อีกอย่างก็คือเอาอันนี้ใส่เข้าไปได้ไหมใส่ได้ ก็คือจะให้ถึง สิบหมื่นล้าน sub ไม่ใช่เด็ก subscribe หนึ่งพัน sub ถึงจะได้ เพราะตอนนี้เปปเปอร์อยากเป็นยูทูบเบอร์แต่พี่อยากเป็นหมอเป็นยูทูบเบอร์ก็เป็นเป็นหมอด้วย นี่แหละคือป่าของพวกเราก็คือนี่ ดูหน้านี่ มันเข้าไม่ได้ คือพี่ไม่อยากคิดว่าพี่จะสร้างไม่เจ๋งได้แต่พี่จะสร้างไม่ได้เลย ทุกคนเห็นไหมเห็นยังโอเค เห็นไหมดิโอเค โอเคโอเค อืม ทำไม